สวัสดีทุกท่านนะคะขอต้อนรับนะคะสู่งาน Ultra Trail Thailand พัทลุงนะคะ จัดขึ้นโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะตอนนี้โซเฟียอยากจะขอความร่วมมือนักกีฬาและกองเชียร์ทุกท่านที่อยู่ในบริเวณนะคะรบกวนใส่หน้ากากอนามัยนะคะหรือผ้าอเนกประสงค์ไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะเพราะว่าเราจัดกันแบบ New Normal นะคะตามมาตรการการจัดงานนะคะของทางกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ กระทรวงมหาดไทยเองนะหรือสคบนั่นเองสบคนั่นเองนะคะ